Let me, let me, let me, let เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CewRiTo TV เกม Dream League 24 ตามเคย ซึ่งในคลิปนี้ผมมาเล่นโหมด Continental Tournament นั่นเองทุกคนอาจสงสัยว่า เฮ้ยทำไม เหมือนเล่นจะจบแล้วก็คือ <laughs> ผมอะ ได้อัดคลิปไปแล้วแต่ ที่แย่คือนะ ภาพมันดำหมดเลยอะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลย เฮ้ยเหนื่อย ตะโกนแหกปากตั้งหลายเทปแล้ว ตอนนั้นนะ ตอนที่ผม อัดคลิปแล้วคลิปมันดำนะ โอเค ช่างมันแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ ตอนที่ผมอัดคลิปว่ามันเหลือเวลา1วัน ตอนที่ผมลงคลิปมันอาจจะหมดไปแล้วล่ะ ก็ใครยังไม่ได้เล่นก็ ไม่ทันแล้วนะ ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ <laughs> หรือเปล่านะ ก็ยังทันอยู่ยังทันอยู่ เดี๋ยวอะไร เกือบ2วันน่ะ โอเค เดี๋ยวไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวไปเล่นกันเลยก่อน ก่อนไปเล่นเปลี่ยนตัวดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว เจอโคลัมเบีย ภาพมันอาจจะดูแบบ ไม่ชัดนะ คือผมปรับ ไว้ต่ำสุดเลยนะ อ้าว <laughs> โอ้ คลิปมันสั้นนะดีแบบเนี้ย โอ้จบแล้ว คลิปสั้น
Okay.
เจอกับใครละปารากวัยเหรอ ปารากวัย เห็นแบบนี้อย่าไปดูถูกเขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้นะ น่าเห็นไหมโดนแล้ว นี่เซฟได้ โอเค จะได้ไม่ต้องตัดคลิปมาก มันได้มีคลิปลงเยอะๆ เกือบโดนเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้คุย มาร์ติเนสโยนมาที่ใครไม่รู้ โมเดนา มาร์ติเนสโยนมาที่ใครไม่รู้ สกอร์เปียนคิกส่งมาที่อาเมโนแล้วยิงโง่ มาร์ติเนสรับไว้ได้ เอา โอ้กานาโช ส่งแรงไปหน่อย ไม่วิ่งแล้วกันเดี๋ยวตัวผมเหนื่อย มาที่ดิมาเรีย ดิมาเรีย ส่งที่กันโชว์แล้วยิงโง่ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าเฉยเลยอะครับ ไอ้ตรงนี้เข้านะ จะได้สบายสบาย เอา โอ้ สองจิตสองใจนะผมมันจะส่งหรือจะโหม่งดี ไปเลยดิมาเรีย วิ่งไวอยู่แล้ว โอ้มันไม่วิ่ง โอ้โห เนี่ยเล่น balance เนี่ย กองหลังผมมันก็หายอยู่ดีนะ อุ้ยโดนว่ะ เกือบโดนเกือบโดน เนี่ยผมต้องมาเล่น บุกเต็มสูบแล้วอ่ะไงกองหลังผมมันก็หายไปอยู่ดีอ่ะ ดิมาเรีย ดิมาเรียโอ เอาหมดครึ่งแรก เปลี่ยนตัวเอา ยังไม่อยากเอาเมสซี่ลงมาเมสซี่มัน วิ่งช้าวิ่ง74เองอ่ะ ผมต้องการแบบที่ ป้องปังจบเลยอ่ะ วิ่งเร็ว ต้องมี วิ่งเร็วนะ โคเรีย โอ้ <laughs> ไม่วิ่งหาช่อง นั่นแหละเดปอ เดปอ ลูกยิงโอ้ไม่เข้า โอ้โหนิดเดียว เอ้ย ดูกล่องผมดีครับเนี่ยหายหมดเลยเนี่ยถึงจะเล่นแบบลุกเต็มสูบ เอา ยังดีเขาเลือกส่งนะ ส่งใกล้ๆนี่แหละ เมสซี่ โยนมาที่ใครไม่รู้แล้วซ้ำโอ้ยโอ้โห เมื่อกี้โอกาสทองเลยครับ โอ้โหเมื่อกี้ นี่แหละโอกาสทอง 1-0 โอ้นำแล้ว เขายอมหรือเปล่า อย่ากดยอมนะคลิปมันสั้นนะ โอ้ ลักษณะแบบนี้เอ้ยโอเคไม่กดยอมไม่กดยอม เขาส่งพลาดด้วยนะจังหวะนี้เห็นไหม แล้วผมยิงเข้าไปเลย มาติเนสส่งมาที่ มอโตโร่หลุดเดียว แล้ว ยิงเลย <laughs> ยิงเน้นเกินไป ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มาติเนส โอ้ มีกี่มาติเนสวะเนี่ยอาร์เจนตินา เราโค้งส่งที่เดอะปอยิงโอ้โห รีบยิงไปหน่อยผม เอ้ยเน็ตเป็นไรครับเนี่ย อีลำหน้าเปล่าครับเนี่ยโอเคลำหน้าครับ โอเดปอช้าไปแล้ว อันนี้ล้ำหน้าแน่นอนครับ ส่งให้ใครดีครับเนี่ย ข้างล่างแล้วกัน โอเคครับก็จบแล้ว ก็คือคว้าแชมป์นะ ผมว่านะ อยากกดโฆษณาจังเลยอ่ะไม่กดแล้วกัน โอเคครับผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็คิดว่า กิจกรรมนี้มันน่าเล่นนะ แล้วก็ให้เงินเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ค่าข้าวมันก็แพงอยู่เหมือนกัน จำไม่ผิดมัน340เหรียญใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำให้เสียเวลาเราไปลุ้นนักเตะดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไร ผมอยากได้ กองหลังมากเลย ผมอยากได้กองหลัง ปีกซ้ายปีกขวา ต้องการ ที่ต้องการตอนนี้ผมอยากได้ปีกซ้ายนะ ปีกซ้าย เอามาแทนลิโก้ มา 3 2 1 ไม่เอากองหน้า <laughs> ไม่เอากองหน้า ขออย่างเดียวไม่เอากองหน้า ไอ้ ใคร เบอร์23 เมื่อกี้แวบๆเห็นแวบๆไอ้ใคร เอ้ย คาเซมิโร่ เอ้ย โอเคนะ โอเค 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 กลางรับ กลางรับ โอเค ก็ ปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบ ใครเข้ามาแล้วชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ